เช้าวันแรก สวัสดีประเทศไทย ภายใต้ยาแรง บิ๊กตู่สั่งการเอง ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เตรียมใช้ยาแรงประกาศเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งประเทศ ในที่สุดก็หายอึมครึมเมื่อบิ๊กตู่ดำเนินการประกาศภาวะฉุกเฉิน ภายใต้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน และได้ออกข้อบังคับออกประกาศมารองรับมีประกาศฉบับที่หนึ่งและมีข้อบังคับ สิบหก ข้อที่ให้ปฏิบัติและห้ามปฏิบัติ ล่าสุดเตรียมประกาศเคอร์ฟิวหรือการห้ามออกจากบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายละเอียดเราไปดูกันนะครับ มติชนออนไลน์รายงานข่าวว่า ด่วนบิ๊กตู่งัดยาแรงประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินคุมสูงสุดโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม แถลงภายหลังเป็นประธานการประชุมครม.ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ว่าที่ประชุมมีมติให้ประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สองห้าสี่แปด เพื่อยกระดับการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยจะประกาศใช้ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม เมื่อประกาศแล้วจะจัดตั้งคณะกรรมการที่รับผิดชอบต่อไป ทั้งนี้จะมีการยกระดับเป็นศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน วงเล็บสอช โควิด สิบเก้า มีคณะกรรมการประกอบด้วยปลัดกระทรวงทุกกระทรวงร่วมเป็นกรรมการ มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการในการสั่งการในข้อกฎหมายและมาตรการต่างๆ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวถามว่าการประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินจะเริ่มเมื่อไหร่และใช้เวลานานเท่าใด นายกกล่าวว่า เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเป็นต้นไป มีระยะเวลาบังคับใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินเป็นเวลาหนึ่งเดือน นั่นคือความเคลื่อนไหวล่าสุด ไปดูรายละเอียดนะครับว่าข้อกำหนด สิบหก ข้อที่ให้ปฏิบัติและห้ามปฏิบัติมีอะไรยังไงบ้าง เรื่องราวดังกล่าวข่าวสดออนไลน์ได้โพสต์ใจความว่า เปิด สิบหก ข้อกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน ห้ามเข้าห้ามปิดสถานที่และห้ามกักตุนอาหาร ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินได้มีการออกข้อกำหนดตามมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน สองห้าสี่แปด ฉบับที่หนึ่ง โดยมีการออกข้อกำหนด สิบหก ข้อ โดยมีรายละเอียดการเปิดปิดสถานที่และข้อห้ามต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ห้ามเข้าพื้นที่เสี่ยงหรือสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคโควิด สอง ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการติดต่อโรคให้ผู้ว่ากทมและผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดออกคำสั่งโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สามสิบห้า วงเล็บหนึ่ง พระราชบัญญัติโรคติดต่อ สองห้าห้าแปด พิจารณาสั่งปิดสถานที่ ที่มีคนจำนวนมากไปร่วมทำกิจกรรมร่วมกันและเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อเป็นการชั่วคราวได้ สาม ปิดพรมแดนทั้งทางอากาศน้ำทางบกห้ามเข้าประเทศไทย ยกเว้นดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นผู้ได้รับการยกเว้นหรือผู้ได้รับอนุญาตจากนายกรัฐมนตรี สอง เป็นผู้ขนส่งสินค้าตามความจำเป็น สาม เป็นผู้ควบคุมยานพาหนะหรือเจ้าหน้าที่ประจำยานพาหนะที่มีความจำเป็นเข้ามาตามภารกิจและมีกำหนดเวลาเดินทางเข้าออกนอกราชอาณาจักรชัดเจน สี่ เป็นบุคคลในคณะทูตคณะกงสุลองค์การระหว่างประเทศหรือผู้แทนรัฐบาล ห้า ผู้ไม่มีสัญชาติไทยแต่มีใบอนุญาตทำงานหรือได้รับอนุญาตจากทางราชการให้ทำงานในราชอาณาจักร หก ผู้มีสัญชาติไทยในต่างประเทศให้ติดต่อสถานทูตสถานกงสุลประเทศที่พำนับเพื่อออกหนังสือเดินทางหรือมีใบรับรองแพทย์ สี่ ห้ามกักตุนอาหารยาเวชภัณฑ์น้ำอาหารเครื่องดื่มอื่นๆสินค้าอื่นที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน ห้า ห้ามชุมนุมห้ามทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในสถานที่แออัดหรือกิจกรรมยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย หก ห้ามเสนอข่าวหรือเผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับโควิดที่ไม่เป็นความจริง ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร เจ็ด มาตรการเตรียมรับสถานการณ์ให้ผู้ว่ากทมและผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินในท้องที่ ให้หน่วยงานรัฐทุกแห่งกำหนดและประชาสัมพันธ์เผยแพร่มาตรการช่วยเหลือหรือแบ่งเบาผลกระทบให้โรงพยาบาลสถานพยาบาลหรือหน่วยงานของรัฐเตรียมจัดหา เวชภัณฑ์ยาเครื่องมือในการตรวจโรคเครื่องช่วยหายใจและอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นให้เพียงพอตามมาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด สี่ การกักตัวเองให้สังเกตอาการตามคำสั่งหรือคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ หรือเป็นผู้เดินทางข้ามแดนจากพื้นที่จังหวัดอื่นให้เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานควบคุม ติดโรคติดต่อที่ผู้ราชการจังหวัดจัดตั้งขึ้นเฝ้าระวังและเข้มงวดอย่างจริงจังในการกักกันตนเอง แปด มาตรการพึงปฏิบัติต่อผู้มีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อควรอยู่ในเคหสถานหรือบริเวณที่พำนักของตนเพื่อป้องกัน ตนเองจากการติดเชื้อจากสภาพแวดล้อมดังนี้ ผู้สูงอายุอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปกลุ่มผู้มีโรคประจำตัวได้แก่โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดโรคสมอง โรคระบบทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้ และกลุ่มเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปี ทั้งนี้ยกเว้นมีความจำเป็นเพื่อพบแพทย์ เก้า มาตรการเข้าออกของประเทศกระทรวงต่างประเทศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เข้มงวดในการตรวจตราวีซ่าอนุญาตทั้งเข้าและออกประเทศไทย สิบ มาตรการดูแลความสงบเรียบร้อยในกรุงเทพให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดเวรยามตั้งจุดตรวจค้นตามถนนเส้นทางคมนาคมสถานีขนส่ง สิบเอ็ด มาตรการป้องกันโรค ให้ทำความสะอาดพื้นที่สัมผัสของสถานที่ต่างๆให้เจ้าหน้าที่ผู้ประกอบการผู้ร่วมกิจกรรมลูกจ้างผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัย ให้บุคคลต่างๆล้างมือด้วยสบู่แอลกอฮอล์เจลฆ่าเชื้อน้ำยาฆ่าเชื้อ ให้บุคคลต่างๆนั่งเว้นระยะหรือยืนห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรเพื่อป้องกันการติดต่อสัมผัสแพร่เชื้อ ให้ควบคุมผู้ร่วมกิจกรรมไม่ให้แออัดและลดวันเวลาการทำกิจกรรมให้สั้นลง สิบสอง สถานที่เปิดบริการตามปกติได้แก่ โรงพยาบาลสถานพยาบาลคลินิกแพทย์รักษาโรคร้านขายยาร้านอาหารที่ไม่ใช่สถานบันเทิงแผงจำหน่ายอาหารร้านสะดวกซื้อร้านค้าทั่วไปห้างสรรพสินค้า สิบสาม ประชาชนควรพักหรือทำงานอยู่ที่บ้านงดหรือชะลอการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดในกรณีจำเป็นเดินข้ามทางพื้นที่ต้องได้รับการคัดกรองและปฏิบัติตามมาตรฐานที่ทางราชการกำหนด สิบสี่ การจัดกิจกรรมพิธีทางสังคมตามประเพณีนิยมเช่น พิธีมงคลสมรส พิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษพิธีบำเพ็ญกุศลพิธีศพพิธีสงกรานต์และพิธีที่ทางราชการจัดยังสามารถจัดได้ตามความเหมาะสมแต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค สิบห้า ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามข้อหนึ่งถึงข้อหกแห่งข้อกำหนดนี้ต้องรับโทษตามมาตราสิบแปดมาตราห้าสิบสองและมาตราสี่สิบเอ็ดแล้วแต่กรณี สิบหก ข้อบังคับนี้ประกาศใช้บังคับใช้ทั่วราชอาณาจักรรวมทั้งพื้นที่ระหว่างการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง นายกสามารถออกข้อกำหนดเปลี่ยนแปลงเพิ่มหรือลดเงื่อนไข โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาและเผยแพร่ให้ประชาชนทราบได้ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไป นั่นคือประกาศ สิบหก ข้อบังคับ และล่าสุดนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า จะมีการเตรียมแผนประกาศเคอร์ฟิวระดับต่อไปโดยจะห้ามออกจากบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยกเว้นมีข้อยกเว้นเท่านั้น เรื่องราวดังกล่าวข่าวสดได้เปิดเผยว่าวิษณุเผยแผนประกาศเคอร์ฟิวระดับต่อไปจะห้ามออกจากบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่มีข้อยกเว้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่านายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีแถลงมาตรการแก้ไขปัญหาโรคโควิดในส่วนของแผนปฏิบัติการเคอร์ฟิวว่าตามข้อกำหนดฉบับที่หนึ่งยืนยันว่ายังไม่มีการประกาศเคอร์ฟิว จัดอยู่ในมาตรการควรทำแต่ยังไม่ห้ามเป็นคำเตือนระดับที่หนึ่ง แต่จะไปถึงขั้นห้ามก็จะมีการเตือนโดยไม่ออกข้อกำหนดล่วงหน้า เพื่อไม่ให้ตื่นตระหนกไม่ให้กักตุนซื้อของเป็นที่โกลาหล หากมีการประกาศเคอร์ฟิวการประกาศจะไม่เหมือนสิ่งที่เราเคยเจอ ที่ผ่านมาประกาศเคอร์ฟิวประกาศห้ามออกกลางคืนเพราะวัตถุประสงค์เพื่อรักษาความมั่นคง แต่โรคโควิดเชื้อไม่ได้ออกตอนเที่ยงคืนหรือจ้องจะออกตอนไหนเชื้อออก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นหากมีการประกาศเคอร์ฟิวจะประกาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบมีข้อยกเว้นแต่เชื้อไม่ได้ออกมาง่ายขนาดนั้นถ้ามีเคอร์ฟิวต้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องมีข้อยกเว้นเป็นอันมากเช่นไปซื้อของไปหาหมอไปธนาคารไปส่งสินค้ารับสินค้าไปศาลวิทยุโทรทัศน์ต้องออกข่าวได้ซึ่งข้อยกเว้นอยู่ในประกาศฉบับที่หนึ่งซึ่งจะถูกนำมาใช้ในประกาศครั้งต่อไป นั่นคือรายละเอียดที่เห็นภาพแล้วว่าวันนี้ยาแรงเริ่มใช้แล้ว และแน่นอนเตรียมยกระดับขึ้นไปสู่การ เคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์ และจะเด็ดสิบชิดนักการข่าวแห่งแจ้งวัฒนะก็ได้มารายงานข่าวดังกล่าวใจความว่า ยาแรงกำลังจะมาบอกตามตรงว่าแรงกว่าที่ผมคาดหมายไว้เยอะ ขอให้ทุกๆท่านทำใจแต่เนิ่นๆครับนี่จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ผมจะสามารถแอบคาบข่าวมาบอกทุกๆท่านล่วงหน้าก่อนที่รัฐบาลจะประกาศได้ นับจากพรุ่งนี้ไปผมคงทำแบบนี้ไม่ได้แล้วเพราะโทษแรงมาก เจ้านายผมเตือนมาแล้วให้ระวังให้รอบคอบ ทุกๆท่านกำลังจะเจอกับเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในไม่ช้านี้ครับ แต่อย่าตกอกตกใจเกินไปออกไปซื้อนู่นซื้อนี่ใกล้บ้านได้ออกไปทำธุระได้ออกไปทำงานได้ แต่ทุกๆทางออกทุกๆท่าน ถ้ามีเจ้าหน้าที่ปรี่เข้ามาถึงตัวแล้วซักถามท่านต้องตอบให้เคลียร์ให้เข้าข่ายว่าจำเป็นจริงๆแค่นั้นครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดุลพินิจเจ้าหน้าที่ที่ซักถามท่าน ดังนั้นผมแนะนำว่าอยู่บ้านดีกว่า แต่ถ้าต้องออกไปจริงๆให้ท่องอย่างที่ผมบอกให้ขึ้นใจทำตามนั้นอย่ามีพิรุธอย่าโวยวายอย่าหยาบคายที่สำคัญอย่าทำท่าทางคุกคามเจ้าหน้าที่เพราะเขามีอำนาจเต็มในการควบคุมท่านตามพระราชกำหนดฉุกเฉินและบทลงโทษผู้ที่จงใจละเมิดนั้นรุนแรงมากทั้งจำคุกทั้งปรับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นของประเทศไทยในเช้าวันนี้ เช้าวันแรกสวัสดีประเทศไทยภายใต้ยาแรงบิ๊กตู่สั่งการเองเตรียมใช้ยาแรงประกาศเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ